ประหยัดไปกว่าป้ายแดงถึง สี่แสน บาทนะครับสำหรับ HONDA ACCORD G สิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองใครที่อยากดูป้ายแดงนะครับลองมาดูคันนี้ก่อนประหยัดไปกว่า สี่แสน บาทเอา สี่แสน บาทไปจ่ายอย่างอื่นได้สบายๆแล้วคันนี้เลขไมล์ หกพัน กิโลรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากหรือเปล่าบอกได้เลยว่าคันนี้รถสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับแล้วใครที่อยากได้ HONDA ACCORD สองจุดศูนย์ อี เอช อี วี ปี สองพันยี่สิบสี่จุดยี่สิบห้า คันนี้ อาร์ เอส ตัวท็อปสุดเดี๋ยวเราไปดูรอบๆของคันนี้กันดีกว่าครับว่ามันจะสวยแค่ไหนตอบแทนคนดูเลยนะครับว่าคันนี้มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อสวมซากจมน้ำมาหรือเปล่าดูได้เลยนะครับคันนี้สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับแล้วก็น้ำท่วมเนี่ยน็อตไม่มีสนิมแม้แต่ตัวเดียว mark spot ทุกอย่าง marking color ทุกอย่างอยู่ครบครับใครที่สนใจคันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับคันนี้เลขไมล์ หกพันสี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับมีไฟ Ambient Light สวยๆแบบนี้แล้วบอกเลยว่าดีไซน์ใหม่ทั้งหมดหน้าจอเป็น Android แล้วเรียบร้อยมี Apple CarPlay มี Android Auto มาให้เรียบร้อยนะครับมีกล้อง Bird Eye View มาให้อีกต่างหากแล้วคันนี้ด้านหลังทุกคนเราไปดูด้านหลังดูดิพลาสติกยังอยู่ครบเลยยังไม่มีใครแกะพลาสติกออกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาคันนี้ว่าจะขายเท่าไหร่ซื้อคันนี้ไปแล้วมีอะไรให้บ้างนะครับตัวนี้มี Ultimate Care เพิ่มให้สองปีนะครับ warranty หมดวันที่เก้าเดือนห้าปีสองพันยี่สิบเก้านั่นเองยาวๆเลยและตัวนี้ใครซื้อคันนี้ไปเหมือนได้รถป้ายแดงในราคาที่ถูกกว่าเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับใครที่สนใจคันนี้ซื้อสดไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วอยากได้รายละเอียดต่างๆของคันนี้ช่องทางการติดต่อผมด้านบนนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วพบกันที่วันทัวร์ออโต้ครับ